โอ๊ยขโมยอีกแล้ว โอ๊ย จะกินอะไรได้ไหมแม่เนี่ยฮะ เอามาตั้งไว้แม่ผัดหมี่นะคะมามาทานด้วยกันนะคะ แต่ว่า โดนยายมะลิขโมยไปแล้วค่ะหนึ่งชิ้น ไข่เอาเอาเอา อืม อ่ะอ่ะอ่ะแบ่งกันกินอ่ะแบ่งกันอ่ะแบ่งกันอ่ะ อืม โอ้ยเนาะ อีแม่จะกินอะไรก็ไม่ได้ <laughs> อร่อยเลย วางไว้ตรง โอ้ยอ่ะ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 เอาไปหมดเลยอันชิ้นนั้นเอาไปหมดเลยอ่ะ อ่ะเอาไปหมดเลยนะ อืมวางกับพื้นนะ อ่ะกินซะ <laughs> กินไข่ทอด กินทุกอย่างเลยยายมะลิเนี่ย โอ้ย เอาให้หมดนะ แต่ไม่ต้องมาแย่งแม่แล้วนะ แม่ขอกินข้าวบ้างเถอะ <laughs> มาทานด้วยกันนะคะทุกท่านนะคะผัดหมี่ค่ะ <laughs> อร่อยมากเลยแม่ อร่อยมากๆเลย โอ้ยมันแซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อ ขาดตำบักหุ่งติแม่นบ่ เดี๋ยวแม่เอาตำบักหุ่งมาให้เอาบ่ เอาตำบักหุ่งบ่ ฮะตำมะละกอนะคะ <laughs> แม่ถามเขาว่าจะเอาตำมะละกอไหม เอาตำบักหุ่งบ่ แซ่บคัก อืม แซ่บหลาย ที่กินข้าวแม่กับห้องแมวก็อันเดียวกันนะคะ นั่งเลี้ยงแมวที่เดียวกันเลยนะคะ <laughs> อยู่กับลูก อืมจะหมดละ ไวมาก ดึงของแม่ไปกินไวมากเลย กว่าแม่จะได้กินข้าวนี่แม่ต้องให้พวกหนูอิ่มกันก่อนแล้วนะลูก แม่ถึงจะได้มานั่งกินข้าวเนี่ยฮะ เออเพื่อลูกแม่ทำได้เสมอใช่ไหม อ่ะกินอิ่มซะ ยายมะลิตัวแสบ หมดแล้วพอแล้วนะ พอแล้วนะลูกนะ